มันช้าจังเลยจุงกิจะรู้หรือไม่ว่าเขานั้นได้รับฉายาสามีแห่งชาติ จุงกิเธอรู้เรื่องนี้ไหม Yes or no?
좀 아직 좀 쑥스러워서 No.
เพราะว่าตอบว่า no ก่อนละกัน เพราะว่ายังเขินอยู่ ยังรับไม่ได้
No. ไปดูกันว่านางรู้หรือไม่รู้เรื่องนี้ค่ะ เครื่องซักผ้าของฉันกำลังทำการหมุนติ้วติ้ว
Yes, yes, yes.
เฮ้ยเครื่องนี้ถูกต้อง นางรู้มาตลอด ว่านางคือสามีของพวกเรา
จุงกีแอบถามมานะคะว่าทีมงานตั้งใจแกล้งหรือเปล่าคะเนี่ย
มันเจ็บใช่ไหม เออทางทีมงานตั้งใจแกล้งเปล่าโถอยากจะโดนมือก็กลัวแฟนคลับด่า ไปคำถามต่อไปนะคะ
아, 네.
ไปดู yes or no ข้อต่อไปค่ะ